เสี่ยยะครับ ผมอยากได้กระบะถูกๆ เอาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพิ่งจะถูกเมียทิ้ง เสี่ยยะจัดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ พอได้ไปค้าไปขายผ่อน5-6 พัน
โอ้ชีวิตตาลิโตนแต่เนาะถูกเมียทิ้ง
เออ ถูกเมียทิ้งก็หาว่าผมจน
โอ้ ย หมดหนทางหมดปัญญาผมไม่รู้จะไปทำอะไร
อ่า อ่า
อยากได้กระบะไปค้าไปขาย
อ่า
เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้เอาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเนาะ
ใช่ครับเสี่ยยะ
เอาไปแรงงานเอาไปค้าเอาไปขายเอาไปทำมาหากินเอาไปผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญาฟรีดาวเสี่ยยะจัดให้กับตัวนี้เลย FC เสี่ยยะใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เอาคอมเมนต์หน่อย FC เสี่ยยะเสี่ยยะจัดให้สนับสนุนครับมิตซูบิชิไททันปี 2016 ครับแม็กใหม่ยางใหม่เสี่ยยะดูแลให้เรียบร้อยมักบอ
มักเลยครับ
หนึ่งชุดจัดให้พอไหมแบบนี้
ยังไม่พอครับ
เอาอุปกรณ์ไปทำกิน
อ่า
เป็นไง
มีอะไรครับ
ยิ่งกว่า พี่พิมพ์ริพาย
อ่า
ยิ่งกว่าปัญญาปันสุข เสี่ยยะจัดให้แล้วเอารถไปทำมาหากินแล้วแจกเสื้อเอี้ยมให้ด้วย
โอ้โห
อุปกรณ์ทำมาหากินอันนี้เป็นรายได้ด้วยนะเพราะอะไรรู้ไหม
รายได้ไงครับเสีย เพราะอะไร
เวลาเราไปค้าไปขาย มีเพื่อนครับโอ้ยเสือเอี้ยมเจ้างามแท้แนะนำสิแนะนำรถเลยนะเอี้ยมนี้ครับเพียงสแกนไลน์ตัวนี้ เจ้ารับค่าแนะนำ 5,000 บาท
โอ้โหแล้วผมอยากได้เอี้ยมทำไงครับเสีย
เป็นไง เบอร์มี เบอร์นี้
อ๋อ
เบอร์นี้
โทรเบอร์นี้ได้เลย
โทรเบอร์นี้ดูดีๆเบอร์นี้เบอร์เดียวนะจะอ่านให้ฟัง
อ่า
063 369 9665 เบอร์นี้เบอร์เดียวโทรมาเลย
อ่า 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 ครอบครัวผมมี20คนครับ
โทรมาเบอร์นี้
ขอ20ตัวได้ไหม
เอามาขอเบอร์นี้
โอ้โห
ขอเลี้ยมขอเบอร์นี้นะ
อ่า เดี๋ยวมันจะไปปนกับสนใจรถ
แมนอุปกรณ์ทำมาหากินเสี่ยยะจัดให้แล้ว
โอ้เสี่ยยะใจดีจังเลยครับ
ใจดีไหม
ใจดีมากเลยครับเสี่ย
เอาพิมพ์คำว่าเสี่ยยะใจดีนะเสี่ยยะจัดให้ครับผมเลิกกับเมียเลิกกับผัวอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากได้กระบะไปค้าขายไปทำมาหากินเสี่ยยะดูแลอยู่แล้วรถเดิมรถสวยไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดเพียงแค่ท่านใจสู้ท่านไม่ท้อไม่ถอยในชีวิตอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่นึกถึงเสี่ยยะเพราะว่าเสี่ยยะ
เสี่ยยะจัดให้
มาไลเนอร์สวยๆเดิมๆรถไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกานะจ๊ะโอ้ยชีวิตคนเฮาบ่ทอกันอีหลีเนาะเงิน100 200แต่ละคนกับบ่เท่ากันบางเทื่อครับการเริ่มต้นชีวิตของคนใหม่เนี่ยมันยากสิก้าวกว่าสีลุกขึ้นมาได้นะน้ำพักน้ำแห้งของแต่ละคนกับบ่เท่ากันอีกแม่นบ่พี่น้อง
อ่า
กว่าสีลุกกว่าสีฟื้นขึ้นมาได้แต่ละคนนี่เนาะนะ
ใช่นะครับเสี่ยยะเสี่ยยะพูดถูกจังเลย
ก็เสี่ยยะเคยล้มเคยคุกเคยคานเคยตีลังกาเคยวิ่งลงบ่อนน้ำวิ่งอะไรมาสารพิษสารทางกว่าจะมีทุกวันนี้กว่าจะแข็งแรงกว่าจะยืนได้ทุกวันนี้ครับผมมันสาหัสสาทนสากรรมโอ้
อ่า
หลายเรื่องหลายราว วันนี้เสี่ยยะถือว่าโอเคมาครึ่งทางแล้ว เสี่ยยะจัดให้ครับ เอาเบิ้งห้องเครื่องจักหน่อยเนี่ยนะเบิ้งห้องเครื่องจักหน่อยเนี่ย ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเลยไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำเอาไปผ่อน 5,000 บาทตลอดสัญญา เสี่ยยะจัดให้ FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะรูปหล่อใจดี เสี่ยยะจัดให้เสี่ยยะใจดี อยากคอมเมนต์ยังคอมเมนต์โลดนะ แล้วแต่เจ้าสิคอมเมนต์เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ 5,000 บาทตลอดสัญญา แชร์ไปครับผม แจ๋ว